โอเคครับทุกคนในที่สุด Anime World Tower ก็ได้ทำการอัปเดตแล้วนะครับ อัปเดตนี้ครับเป็นอัปเดต ห้าจุดห้า นะครับ ไม่ใช่อัปเดต หก น่าจะเป็นอัปเดตเล็กๆนะครับ ไม่มีอีเวนต์อะไรเข้ามาใหม่นะครับผมแต่มันจะมีตัว เอ็ม อาร์ ตัวใหม่นะครับที่มาให้เราทำนะครับผมโอเค นั่นก็คือเจ้าเทพเงานะทุกคนเดี๋ยวผม พาทุกคนไปดูสกิลเทพเงานะครับ แล้วก็วิธีการทำเจ้าเทพเงาเนี่ยทำยังไงนะครับ คลิปนี้มีโค้ดครับ เดี๋ยวแจกโค้ดไว้ใต้ description นะครับ แล้วก็ใต้คอมเมนต์นะครับ อยากรู้ว่าผมรวยได้ไง ไปดูใต้คอมเมนต์เล่นมุกเดิมเลยไอ้น้อง โอเคนะครับ วิธีการทำเทพเงานะครับผมทุกคนให้เรามาตรงนี้นี่เจ้าบรูมานะครับอ่า ตรงนี้ครับทุกคน ตัว เอ็ม อาร์ ใหม่นะครับ เจ้าเทพเงาที่ต้องใช้นะครับ Secret Crystal ครับ ใช้ทั้งหมด ห้าหมื่น ครับ Spirit นะครับ ใช้ทั้งหมด หนึ่งพัน นะครับผม แล้วก็ Ancient Orb นะครับ ใช้ทั้งหมด สิบห้า นะครับ แล้วก็ Demonic Heart นะครับ ใช้ทั้งหมด สิบห้า อันนี้หาได้จากการลงดันเทพเงานะทุกคน สอง อย่างนี้นะครับ แล้วก็เจ้า Orb ตรงนี้อ่านไม่ออกนะครับ ใช้ทั้งหมด สิบห้า อัน อันนี้ก็หาได้จากอ๋อเทพเงาเหมือนกันนะครับ ลงเทพเงาก็ได้นะครับ แล้วก็ครับ Hollow นะครับ เป็นเศษส่วนของ Hollow นะครับ ใช้ทั้งหมด สาม นะครับ แล้วก็สร้อยสีแดงนะครับ ใช้ทั้งหมด เจ็ด นะครับ Legend นะครับ อันนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันหามาจากไหนทุกคนน่าจะมีกันอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่เล่นเกมนี้เป็นประจำนะครับ แล้วก็ Grand Token ครับ ใช้ทั้งหมด เจ็ด อันนะครับ แล้วก็ Sombra เอ่อ Medal ใช้ทั้งหมด เจ็ด อันนะครับ ลงจากเทพเงานะครับ Shadow Orb ครับ Shadow Orb ครับ ลงดันเทพเงานะครับ ถึงจะได้มาได้ตาละหมื่นนะ ใครที่ลงระดับยากสุดนะครับ แล้วก็ใช้เงินทั้งหมด หนึ่งจุดห้า เอ็ม นะครับ ในการ craft unit นะทุกคน บึ๊บ แล้วผมก็กดเลยไง โอ้ย ครับ อันนี้คือ เอ็ม อาร์ ตัวแรกที่ผม craft นะทุกคน แล้วก็ไม่มีเสียงด้วย <laughs> ผมปิดเสียงเอาไว้ โอ้ยเท่มาก อืม อ่านไม่ออกขอยันไม่สนใจแอนน้อง ไม่มีเสียงได้แล้วทุกคน Miracle Rare Lord Sombra เทพเงาทุกคน อ่า เป็นไง เท่ไหม เดี๋ยวผมพาไปดูสกิลนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับทุกคน ใครที่ เอ้ย เดี๋ยวตรงนี้ผ่านไว้ก่อนแล้วกัน อ่า ตรงนี้ผ่านไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูด่านเทพเงาดีกว่าที่ลงเทพเงานะทุกคน ก่อนที่จะไปดูนะครับ เราต้องใส่เทพเงา เอ็ม อาร์ ตัวแรกของเราทุกคน บึ๊บเข้าให้ อ้าว ไม่ใช่ตัวแรกทุกคน <laughs> ผมมีไออยู่แล้ว โทษทีไอ้น้องพี่มันมั่ว นี่แน่เทพเงานะครับผม แล้วก็มีอ๋อ costume ให้เราใส่ด้วยนะ นี่ ไหน เป็นไง อุ้ยเฮียผมทำไมดูเฟี้ยงเลยทุกคน หมวกทหาร สุดจะเท่นะครับ เทพเงาครับ ลงได้จากอ๋อ Legend ปะ Legend นะครับผม Information ครับ ข้างในมีตามนี้เลยทุกคน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ในการได้เหรียญเทพเงานะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ในการได้หัวใจนะครับทุกคน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ในการได้ orb เจ้าตัวนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ในการได้ Ancient Orb นะครับผม อ่า ส่วนการลงด่านเทพเงาเนี่ยผมแนะนำไว้เลย เราต้องมีตัวโล่นะครับ เซตในการลงเดี๋ยวผมแนะนำเซตละกันสักนิดสักหน่อยนะทุกคนโกคูแบ็กครับ เราต้องมีโกคูแบ็กผมว่า มันเก่งนะโกคูแบ็กเป็นหนึ่งในตัวสำคัญที่เราต้องมีนะครับผมแล้วก็ตัวโล่ครับ ตัวนี้ถ้ามีหลายคนจะดีมากๆนะครับ เพราะว่า เทพเงาเนี่ย เป็นดัน legend ที่น่าจะลงยากที่สุดแล้ว ถ้า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นะครับ ก็ประมาณนี้ สอง ตัวที่ผมแนะนำนะครับ แล้วก็มีไอจัง buff damage ส่วนที่เหลือทุกคนก็เอาตัวที่ทุกคนคิดว่า damage หนานะครับผมอ่าก็ประมาณนี้นะทุกคน โอเค ทุกคนเดี๋ยวผมพามาดู mechanic ของเจ้าเทพเงานะทุกคน เจ้าเทพเงานะครับจะเหมือนเจ้าฟิสเซอร์เลยทุกคน มันจะโผล่มาตีจากข้างหลังนะครับ ฉะนั้นอย่างที่ผมบอกครับต้องเอาตัวโล่มานะครับ ยิ่งเลือดเยอะเท่าไหร่มันยิ่งดีนะครับ นี่เทพเงามันโผล่มาแล้ว แล้วมันก็จะโผล่ เสียงอะไรวะ แล้วมันก็จะโผล่มาโจมตีอ๋อ creep เราด้วยนะทุกคน อ่า นี่โผล่มาตรงนี้นะครับ เทพเงาโผล่มาตีบ้านนะครับ แต่เลือดอ๋อบ้านเราเยอะนะครับว่าเรามีตัวโล่ โอ้ย แล้วมันก็จะโจมตี creep ด้วยนะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ผมเจอครั้งแรกผมก็ตกใจเหมือนกัน ว่าทำไมมันทำเก่งขนาดนี้ มึงเก่งขนาดนี้ คือเข้าใจปะมันเก่งกว่า unit ที่เราใช้อ่ะ เจ้าเทพเงาเจ้าบอสตัวนี้นะ เดี๋ยวต้องรอเจ้าบอสมันเลือดน้อยกว่านี้นะครับผม นี่ครับทุกคนเริ่มขึ้นแล้วนะครับ เจ้าเทพเงามันจะระเบิดทุกอย่างในอาณาเขตของ map นี้หมดเลยนะครับ เราต้องเก็บเงินไว้ดีๆนะทุกคน มันต้องมีคนต้นเกมหนึ่งคนนะครับ แล้วก็ late game อีกหนึ่งคนนะทุกคนไม่งั้น เราจะไม่มี creep ตีบ้านนะครับทุกคนเออนี่ดูดิ เดี๋ยวผมวางเจ้าโล่ไว้ก่อนนะครับ น่าจะตัวเดียวน่าจะอยู่แล้วแหละ แล้วก็ที่เหลือก็วางตัว damage นะครับ ช่วยๆกัน ตอนนี้มันไม่ค่อยมีคนอ่ะตึงๆอ่ะทุกคน มันก็เลยดันเข้ามาในนี้ได้ มันต้องมีคนดูตรงนั้นด้วยนะครับ คนที่ต้นเกมนะ โอเค อ๋อ anyone buff หน่อยได้ไหม ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ หลังจากที่มันผ่าน creep เราไปทั้งหมดแล้วนะทุกคน มันจะมันยังสามารถทำสิ่งนี้ได้ด้วยครับ แต่ต้องรอเลือดมันต่ำกว่า ห้าสิบเอ็ม ก่อนนะทุกคน ตอนนี้ ห้าสิบเก้า รอสักครู่ครับ เลือดมันลดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะทุกคน มันไม่ระเบิดนะ แล้วดูนี่ครับ จากแสงสีม่วงเป็นแสงสีเขียวทำให้เลือดของเจ้าเทพเงาตัวนี้เพิ่มขึ้นมา เป็น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านเหมือนเดิมนะครับ เออ มัน มันลงยากกว่าเดิมนะครับ ไม่เชิงว่าลงยากกว่าเดิม มันเสียเวลาเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ มันไม่ได้ยากนะ อันนี้ผมพูดเลย ถ้าจัดตัวถูกวางตัวถูกมันก็ Easy easy นะครับ แต่ต้องใช้เวลามากขึ้นกว่าเดิมนะทุกคน ถ้าเรามีตัวที่แม่ง damage หนาๆตีปุ๊บปั๊บแป๊บเดียวเทพเงาก็ตายแล้วนะครับผมอ่าอันนี้เป็นร่างสุดท้ายแล้วนะครับ มันจะไม่มี skill พิเศษเพิ่มอะไรแล้วนะครับ ทีแรกผมก็กลัวเหมือนกันว่ามันจะฮิวตัวเองสองรอบแต่ไม่มีแล้วนะ โอเค เดี๋ยวรอมันตายก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของที่ได้กัน โอเค ทุกคนบอสเงาตายแล้วนะครับ ตอนนี้เมาส์ผมก็หายไปเรียบร้อยทุกคน เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่ได้จากบอสที่ตายนะครับ เราต้องเคลียร์ creep ไอ้พวกกิกกี้ให้หมดก่อนนะถึงจะได้ของด้วย แล้ว creep พวกนี้มันก็จะโผล่มาเรื่อยๆจนกว่าเทพเงาจะตายนะครับผม เคลียร์ wave ครับ เราจะได้มาเป็นอ๋ออุ้ย ผมได้เหรียญเทพเงามาสามอันเลยนะทุกคน ผมไม่ได้หัวใจของไอ้นั่นเลยอะดูดิ แล้วก็ได้ orb มา ประมาณหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้านะครับ ประมาณหมื่นหนึ่งนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการลงอ่อด่านเทพเงานะครับ แล้วก็เศษในการ craft เนี่ยทุกคน ยากสุดนะครับ ก็คือของเจ้าโจโจ้นะ ผมลงอยู่ชั่วโมงหนึ่ง ไม่ใช่เพราะอะไรหรอก เน็ตหลุดนะครับ <laughs> เน็ตหลุดอยู่ชั่วโมงหนึ่งไอ้เหี้ย โอเค เรามาดูตรงนี้ดีกว่านะครับ ทุกคนอ่า ทุกคนครับ ทุกคนลงเสร็จทุกคนจะได้ orb นะครับ แล้วก็ถ้าโชคดีหน่อยก็ได้เหรียญของเจ้าเทพเงานะครับผม ส่วน orb เนี่ยถ้าเหลือนะครับ หรือว่าทุกคนไม่ได้เหรียญเทพเงานะครับ ทุกคนสามารถมาซื้อตรงนี้ได้นะครับ ใช้ทั้งหมด หมื่น ครับ ซื้อเหรียญเทพเงาได้หนึ่งเหรียญนะครับผม ห้าร้อย ครับ random skill เทพเงาได้นะครับ ตรงนี้ผมมี หมื่นหกพัน ใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวผมซื้อให้ดูแล้วกันหมื่นหนึ่งเออเนี่ย แล้วผมก็จะได้เหรียญเทพเงามานะครับ สักครู่นะ นี่หนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญเทพเงาอ่าแล้วก็เหลืออยู่ หกพันเก้าร้อย นะครับผม หกพันเก้าร้อย ซื้ออะไรดี ซื้อ skin ครับ เราจะได้ skin เกี่ยวกับเซตการ์ตูนเรื่องเทพเงานะครับ ซึ่งผมไม่เคยดูการ์ตูนเรื่องนี้เลยนะครับ เพราะว่าคนดูเยอะ โอ้ย อันนี้น่าจะกากนะครับ ไม่มี ยู อาร์ นะทุกคน มันมี skin ของ ยู อาร์ ด้วยนะครับ skip ไปให้หมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคน อ่า เดี๋ยวผมลองใส่ skin ของเทพเงาดูนี่ครับแน่ใส่ไปเป็นสคูบอยเทพเงาอ้าวทำไมมันไม่เปลี่ยนให้อะทุกคน ผมต้องใส่ใหม่ใช่ปะ เพื่อนสักครู่นะ อ่า นี่ทุกคนเรียบร้อยครับ เราเป็นชุดไอ้ กากๆแล้วนะทุกคน ฟึบ costume costume เราไม่เปลี่ยนว่ะทุกคน costume เราเป็น costume ชุดแรกเลยนะครับผม โอ้ย เดี๋ยวผมมาดูที่ ไอ้นี่ก่อนทุกคน stat นะครับ เลเวลหนึ่งครับ stat เริ่มต้นอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย นะครับ ระยะเวลาในการโจมตีครับ หก วินาทีครับ ดี พี เอส สี่ร้อย นะครับ ระยะแรงในการโจมตีครับ ห้าสิบ แล้วก็ stamina ครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ การลงเงินก็ สองร้อยห้าสิบ นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ สองร้อยห้าสิบ สองพันห้าสิบ พูดผิดนะ โอเค เดี๋ยวเรามา modify กันดีกว่า โอ้ ทุกคนนี่ โอ้ย เดี๋ยวนะ ไอ leader skill ทุกคน Shadow Event บวก เอ ที เค หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เยอะมากๆ น่าจะเยอะที่สุดในเกมแล้วป่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย โอเค เดี๋ยวผมรีเอาอันนี้ดีๆก่อนนะทุกคน โอ้อ่าทุกคน ผมว่าอันนี้น่าจะดีที่สุดแล้ว แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อัปเกรดไปเลย ขออนุญาตอัปเกรดนะ เงินไม่พออ่ะทุกคนผมก็เลยไม่สามารถอัพให้มันเลเวลเต็มได้นะครับ เลเวลเต็มน่าจะสัก ห้าพัน damage ปะ นี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดู skill ในเกมกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ใน Infinity Mode แล้วนะครับผม เทพเงาครับ อันนี้ผมรีเงินมานะ ซึ่งความถูกมันก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้เล่นหรือว่าผู้ชมเนี่ยรีได้เท่าไหนนะครับผม โอ้ย ทุกคนวางตัวมาเป็นการดีดเปียโนนะครับ เท่มากเลย แล้วก็โจมตีนะครับ damage ผมไม่บอกแล้วกันว่าเพราะว่า damage แต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้ว อ่า ก็โจมตีประมาณนี้นะครับ เป็นไง damage เจ็ดพันเลยนะ ซึ่งเก่ง น่าจะเก่งกว่า ดี โอ แต่มันไม่บวก damage อ๋อ ไอเนี่ยเพิ่มอ่ะ ดาไอ ดี โอ มันจะมี damage stack เพิ่มใช่ไหม ไปอัปเกรดนะครับ skill ที่สองครับ New Move Dark Push นี่ อ่านมั่ว โอ้ย สามหมื่นสี่ครับทุกคนพุ่งไปข้างหน้า อันนี้ผมไม่เคยดูการ์ตูนเรื่องนี้นะ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นท่าอะไรในการ์ตูนนะครับก็ประมาณนี้ ต่อไปครับ เอ๊ะ อ๋อ ท่าเดิมทุกคน โอ้ อันนี้ new move ทุกคน Atomic Sword Atomic Sword นะครับ ไหนอะ cooldown เจ็ดวินะ โอ้ย อะไรอะไม่เห็นเข้าใจเลย เหมือนจะทำอะไรสักอย่างวะทุกคน คือบึ้มชาร์จพลังที่ดาบนี่ครับ อ่า damage เก้าหมื่นนะครับ โอ้ยทุกคน มี damage ไอ้นี่ด้วยทุกคน เหมือนจะเป็น skill นะครับ I am atomic ครับ I am recovering atomic นะครับ I am always atomic อ่านมั่วนะ ถ้าอ่านผิดยังไงก็เรื่องของผมโอ้ทุกคนใช้เงิน ใช้เงินอัพเยอะมากนะครับ แต่ damage ก็โอเคอยู่นะ damage เจ็ดแสนว่ะ ขั้นต่อไปครับ ใช้ตั้งแสนเก้านะในการอัปเกรดนะครับฟึบโอเค damage หกแสนครับทุกคน วางได้แค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็มีสาม skill นะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill ทั้งสามอันทีหลังนะครับ โอเค ทุกคน skill แรกครับอ๋อต้องทำ damage ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ ล้านนะครับผม skill ที่สองครับ ห้าร้อย ล้านนะครับ skill ที่สามครับ ห้าร้อย ล้านเหมือนกันนะ ซึ่งน่าจะฟาร์ม damage แบบนานมากๆนะทุกคน โอเค ขออนุญาตไปฟาร์ม damage สักครู่นะครับ อ่ะ buff damage เทพเงา โอ้ย damage เทพเงาทุกคน buff แล้วหนึ่งล้านสี่นะครับ น่าจะน้อยกว่าฟิเซอร์อยู่ดีอ่ะ <laughs> โอ้ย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 ฟิเซอร์น่าจะ โอ พี สุดแล้วนี่ครับ แล้วก็มาดาระปะทุกคน ว้าว skill หนึ่งใกล้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอขายไอ้จางก่อนนะ แล้วก็มา buff เทพเงา โอเค buff เขาให้ทุกคน skill แรกทุกคนใช้ได้แล้วนะครับ I am atomic นะครับ กดใช้ไปเลย I am atomic โอ้ย มีเสียงเพลง ฮะ ฮะ มันคือ skill อะไรวะ โอเคครับทุกคน เทพเงาก็คงประมาณนี้นะครับ ก็ผมน่าจะทำ damage ให้ถึง ห้าร้อย ล้านไม่ได้นะครับ อันนี้ผมพูดเลย ทุกคนต้องไปลองทำเอาเองนะครับ ผมจะไม่ spoil หมดนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ